ສະບາຍດີທຸກຄົນ, ມື້ນີ້ເຮົາຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງນາເຮົາເນາະ. ຄືເຮົາກະຕັ້ງແຕ່ມາເຮົາກໍໄດ້ອອກນາເທື່ອດຽວເນາະ, ແຕ່ຕອນນັ້ນວ່າຊິເອົາໄປຂຸດຈິລໍ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ຂຸດຊ້ຳທຸກຄົນ. ແລ້ວມື້ນີ້ເຮົາຊິພາທຸກຄົນໄປເລາະເບິ່ງນາເຮົາວ່າເປັນແນວໃດ. ເຮົາແບບເຂົາດຳນາແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວນະ, ເຮົາມາກະ ເຮົາກໍຊິໄປເບິ່ງນາວ່າມັນຊິເປັນແນວໃດຫັ້ນນະທຸກຄົນ. ໄປ ໄປເບິ່ງນຳກັນ.
ເອົາກະແຈລົດ.
ຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍໄດ້ມາຮອດນາແລ້ວທຸກຄົນເນາະ, ຄືແບບນາກະເຂົາດຳແລ້ວໝົດແລ້ວທຸກຄົນ ແຖວນີ້ກະ. ດຽວຊິພາທຸກຄົນໄປຫາຍ່າງເລາະເບິ່ງ. ໄປທຸກຄົນ ເຮົາຊິພາທຸກຄົນໄປຍ່າງເລາະເບິ່ງ.
ໄປ Let's go.
ອັນນີ້ຍັງບໍ່ແມ່ນນາເຮົາເນາະ, ນາເຮົາຊິຢູ່ກາງພຸ້ນ.
ພຸ້ນ ພຸ້ນ ກົກໄມ້ພຸ້ນ. ເອີ ວາດ
ອຸ້ຍ ມີກົບກະໂດດທຸກຄົນ. ໂອເຄ.
ຄົນໄປແລ້ວກັນ ແລ້ວກໍເນາະ ນີ້ຊິຮອດ ໄປແລ້ວ ລິນເອີຍ ເຈົ້າກໍຮອດ.
ມາເອີຍ ຍ່າງກ່ອນ ຊິໄປເບິ່ງເນາະ. ນີ້ ຈັກອ້າຍແພງເຂົາຈັກເຮັດຫຍັງຢູ່ຫັ້ນ. ມາຖືໄດ້ບໍ່ກ່ອນ?
ໄດ້
ຖືກໍໄດ້. ນາເຮົາບໍ? ໄປທຸກຄົນ ຍ່າງເລາະໄປ.
ມາ
ດຽວເຮົາຊິຍ່າງເລາະໄປ. ເຮົາເຫັນອ້າຍແພງບໍ່? ເຈົ້າໃຜບໍ່ຮູ້ເຮັດຫຍັງມານະ. ມາກັບເດັກໆສອງຄົນທຸກຄົນ. ຄືແບບເສຍດາຍແຮງທຸກຄົນ ມາບໍ່ທັນຕອນດຳ. <laughs> ນີ້ທຸກຄົນ ເບິ່ງບັນຍາກາດ. ອັນນັ້ນກໍຄືເຮີນາຂອງເຮົາເນາະຕອນນີ້. ອັນນີ້ຈະເປັນຂອງແມ່ເຖົ້າ ນາໃກ້ໆກັນ. ໄປທຸກຄົນ ປ້າ ທຸກຄົນ ຂຽວແຮງອັນນີ້ນະ.
ດຳທີ່ ດຳມາກຫຼາຍໂພດ.
ไป
นี่หน้าจนหอดตัวน้อย นี่ก็คือทุ่งนาของเราทุกคน
แม่จะ
โอ้ยมีเป็ดอยู่ไหนนะอุ๊บอย่าไปบังกล้องเลยฝนมา ทุกคนนะมีเป็ดอยู่หน้านั้นก็
เห็นบ่บ่เห็นนะ เห็น เอออันนั้นเออไรเป็ดอ่ะ ฮอดแล้ว โคนขากงไม้น้อยๆหั่นเนาะ ยังแล้วล่ะบ่เดี๋ยวยัง
อยู่หั่นแหละได้ปลาคอ หมดแล้ว
โซโถเอา
เออผักอันนี้นะ มันจะมีผักอันนึงกินกับแกงหน่อไม้แซ่บๆทุกคน
อีหิน
เออเอาผักอันนี้ นี่ผักอี ทุกคนหน้าอยู่ไทยกะสิคืออยู่ลาวบ่แบบเขาดำแบบนี้บ่หรือแบบ เขากระดำคือคนลาวเขาดำบ่ทุกคนใส่มือเขาดำนี่บ่เนาะ
เอามือ
แต่แบบ คนไทยเขาสิมีรถเกี่ยวข้าวรถแบบดำนาก็มีหั้นนะทุกคน แต่อยู่ลาวบ่ฮู้ว่ามีหรือบ่มีเนาะ
บ่มี
แต่ซุนี้เขาก็ยังใช้มือดำคือเก่าแหล้วทุกคนเลย อ้าว กกมาสิดานั่นน่ะ มันคือเห็นนั่นน่ะ
จักแล้วเห็นแล้วบ่
ทุกคน
กาน่ะไอ้ลิ้นมึงไหม
ทุกคนแต่ก่อนนะค่อยดำหน้าเนาะค่อยมักมากินมัสดาอยู่นี่ทุกคนคือแบบแซ่บแล้วก็หวานแห้งมัสดาโกนี่นะแต่บัดมาวันนี้นะเห็นมันเลยทุกคน แบบมันตายแล้วเนาะทุกคนนะ
นี่กา เบิดแล้วเท่านั้นแหละหน้าเท่านั้น
อย่าลิ้นน้ำเด้
เห็น
ทุกคนแต่อย่าลิ้นน้ำคือแต่เก้าได้นะ คือแบบขึ้นมาแต่ดำหน้านะมาแต่เก้ามันจะเป็นผายทุกคนบ่อย แล้วก็แบบลงไปลิ้น
เป็นผายขึ้นสูงเนาะลินเนาะ
ไปลิ้นแล้วก็ ลิ้นน้ำที่ตกมาแล้วทุกคนเลยแบบล้างกระตุกกระโตเวลาเขาดำหน้าแล้วนะทุกคน
ไม่เห็นได้เลย
คนจักน้อยก็ลิ้นน้ำอะไรแบบนี้นะ ว้าย <laughs>
ລິນເອົາເກີບໄຫຼມາ ຊິຮັບເກີບ.
ເຮັດ ເຮັດ จังได๋ดินน้ำมืออีเมะหายได้ ทุกคน บรรยากาศนะ ตอนนี้ก็จะเข้า 6 โมงแล้วนะคะทุกคน แบบนี่ <laughs> เอ้า ดึงเกิบไปยังอยู่หั่นน่ะ ทุกคน คืออันนี้นะ มันก็จะแบบน้ำตอนฝนตกเนาะ มันสิขึ้นมา มันสิบ่มีหญ้าแบบนี้แต่เก่านะ <laughs>
แหละ
ทุกคน เฮากะหาย่างเลาะ ตอนแรกก็เฮาหาย่างเลาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้มานานแล้ว คือว่ามาอยู่นี่แล้วก็แบบบรรยากาศดีหั้นนะทุกคน บรรยากาศดี เฮาก็บ่ได้มานาດົນແລ້ວເນາະ เฮามาไทยก็แบบได้ออกมานา แบบเฮามาเบิ่งบรรยากาศแบบนี้ก็แบบดีนะทุกคน เอาแล้วไปหวีหั้นนะ น้ำมันไหล ปะอยู่หั่นน่ะเด้ คนเบิ่งทุกคน <laughs> ไปเอาก้ามาเฮ็ดดำนาลินน่ะทุกคนเบิ่ง
ดำเป็นเด้อ
ดำเป็นบ่ ดำนั่นบ่ ดำนาน่ะ อันนี้ก็คือจะแบบหากะดำแล้วนะทุกคน มันก็เลยแบบสีมันบ่ได้เข้ม สีมันยังอ่อนๆอยู่ นั่นก็คือแบบเฮาก็จะดำแล้วก่อนเนาะ อันนี้ก็คือตัวที่ยังบ่ได้ดำแล้ว แบบ อันนี้ก็คือตัวที่หากะดำแล้ว มันก็เลยเป็นสีแบบนี้ นาเขาอันนี้ เพราะนาเฮาก็ดำแล้ว แล้วมันก็สีเข้มกว่า ทุกคน บัดนี้เฮาก็สิเมือแล้วทุกคนนี่ มันก็ใกล้สิค่ำแล้ว 6 โมงแล้วทุกคน อันแบบเฮาอยากไปหาหน่อไม้อยู่เนาะ กินกับผักอันนี้นะทุกคน ผักอีหินนี่นะ แม่นบ่ ผักอีหิน แล้วก็กินกับแซ่บแท้ทุกคนเลย มานี่ มานี่ ทุกคน หลานเฮาเนาะ อันนี้นะ หลานลูกป้า ว้าย หมด <laughs>
คนงาม คนงามก็ไอ้ลิง อีหินนะทุกคน เอาไปกินกับตำข้าวปุ้นนะแซ่บเลย ผักอีหิน
ทุกคน ตอนแรกก็ว่าสิย่างกลับ แต่ตอนนี้เฮาว่าเฮาสิไปเบิ่งเห็ดเผิ้งก่อนอยู่นา ไปเบิ่งก่อนว่ามันสิมีบ่ แบบชื่นใจเด้ทุกคน
ສາວດຳນະ ນາລິນ ໄຮ່ນີ້ ໄຮ່ທາງຂ້າງນີ້ ໄຮ່ແລ້ວກໍໄຮ່ນີ້. ລົກກາມີຮອດມັດຊ້ຳ ເຄິ່ງມັດ.
ເບິ່ງຢູ່ນີ້ຫວາ <laughs> ມາເບິ່ງຫຍັງຄືແປນປະແລດແຕດຢູ່.
ນີ້
ແບບນີ້ຫວາ.
ໂອ້ຍ ກໍມື້ນັ້ນມາຫາກູວິບເລີຍ ເຫັນຕະປູຕະປູຢູ່ນີ້.
ສະຫຼຸດຄິດວ່າຊິແບບເປັນກໍຄົນ ແບບເຮົາກໍຄິດວ່າມັນຊິຫຼາຍຫັ້ນນະ ແຕ່ມາເບິ່ງດູນະ.
ເຮົານີ້ຫາ
ອ້າວ ແຕ່ທຸກຄົນ ແມ່ນຢູ່ບໍ່ເຫັດເຜິ້ງ? ຢູ່ໄທກໍມີເນາະ ເຂົາເອີ້ນຈັກເຫັດ ເຫັດຟາງເຫາະ ເຂົາເອີ້ນ ເຮົາຈະເອີ້ນເຫັດເຟິງນະທຸກຄົນ. <laughs> ນີ້ໄດ້ສ່ຳນີ້ແຫຼະ ປາເມີປະ. ອຸ້ຍ ງາມ ຮະ ໂອ້ຍ ອໍ ຂຸດຫາແລ້ວມັນຊິເຫັນບໍ່?
ເພາະວ່າມັນອັນນັ້ນ ນີ້
ຂຸດຫາແບບນີ້.
ນັ້ນໆໆ ດອກ
ອັນນ້ອຍໆນະ ເອົາໄປພີເລີ ລະວັງ ລະວັງແບບຂີ້ເຂັບອີ່ຫຍັງມັນໄຕ່ຂຶ້ນມານະ. ໄປໆໆ ບໍ່ເອົາຢ່າ ຄັນມັນໃຫຍ່ມັນຍັງຊິຂຶ້ນມາເອງລະ.
ຄຸນເຂົາເກັບເອົາ ມື້ມາເຮົາອັນນັ້ນ ເຮົາສົ່ງຄລິບເລີຍນະ ຄົນນີ້ແຫຼະ.
ເຫັນຢູ່ຫຼາຍເນາະ. ໄປ ໄປມືໄປ ພໍແລ້ວ ສ່ຳນີ້ກໍຫັ້ນລະ ຈັກຊິເອົາໄປໃສ່ອີ່ຫຍັງ.
ແຖວນີ້ແຫຼະ ຊຸມເຮົາໄດ້ເຫັດເຜິ້ງ ຢູ່ແຖວນີ້ເຂົາເອົາ
ໄປ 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 ໄດ້ສ່ຳນີ້ແຫຼະ. ອ່ະ ຖື ຄ່ຳເລີຍ
ມັນເບິດແລ້ວ.
ອ້າວ
ມາທຸກຄົນ ເຮົາກໍເມີກັນດີນະ ຄ່ຳແລ້ວທຸກຄົນ.
ຍຸງກັດ.
ເຮົາກໍຈະເມືອລະ ເມືອ ເມືອ. ນະ ມືດຝົນກໍມາແລ້ວແນ່ແຫຼະເນາະ.
ເນາະ ເບິ່ງ ໃສ່ນ້ຳໄຫຼໂຂເກົ່າໆ ອັນນີ້ກະ
ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກະກຳລັງຍ່າງ. ຕຸ້ຍແຮງກະດີທຸກຄົນ ມີຮອດເໜງ. <laughs> ຄ່ຳແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ພາເດັກນ້ອຍຢູ່ຄ່ຳ ກໍບໍ່ໄດ້ໄກຈາກເຮືອນປານໃດດອກທຸກຄົນເອີຍ ນາກະຫຼັງໂຮງຮຽນ ມສ ອາດສະພອນນີ້ທຸກຄົນ. ທຸກຄົນ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍຈົບໄປພຽງເທົ່ານີ້ເດີ. ຝາກກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊໃຫ້ແດ່ເດີ. ບາຍບາຍ ຄລິບໜ້າເຈີກັນໃໝ່.